จึงรับสั่งให้ระดมนาคทั้งปวง มุ่งหน้าสู่กรุงพาราณสี แต่ทรงกำชับว่า
อย่าเบียดเบียนมนุษย์ เพราะเรามีใจรักในพระราชธิดาอยู่
เหล่านาคจึงถามว่า
ถ้าไม่ให้ทำร้ายมนุษย์ แล้วจะไปทำอะไรหรือพระเจ้าข้า
พระยานาคราชจึงตรัสสั่งว่า
จงแผ่พังพานห้อยอยู่ตามบ้านเรือนสระน้ำ ถนน ทางแยก ยอดไม้ ให้คนทั้งเมืองหวาดกลัว ส่วนเราจะเนรมิตกายใหญ่ ล้อมเมืองไว้ด้วยขนดหาง
คืนนั้นเอง กรุงพาราณสีก็กลายเป็นเมืองแห่งความหวาดผวา งูปรากฏอยู่ทั่วเมือง ผู้คนตื่นขึ้นมาก็พบงูอยู่ใกล้ตัว หญิงสาวร้องไห้ ชาวเมืองแตกตื่น ต่างพากันไปอ้อนวอนพระราชา ของพระองค์ทรงยกพระราชธิดาให้กับพระยานาคเถิด บ้านเมืองจะได้สงบสุข แม้ในพระราชวัง นาคมานพทั้งสี่ก็แผ่พังพานข่มขู่ถึงหน้าที่บรรทม พระมเหสีก็ร้องไห้ เสียงชาวเมืองดังไม่ขาดสาย สุดท้าย พระราชาทรงหวาดกลัวต่อความพินาศ จึงตรัสยอมรับถึง3 ครั้งว่า
เราจะยกพระนางสมุทชาให้แก่พระยานาคทัตรส
เมื่อได้คำตอบ เหล่านาคก็ถอยออกไป สร้างนครอันงดงามรอรับพระราชธิดา และส่งบรรณาการมามากมาย พระราชาเรียกพระธิดามา พาขึ้นสู่ปราสาท เปิดให้ทอดพระเนตรนครนาค และตรัสปลอบว่า
เจ้าจะเป็นอัครมเหสี หากคิดถึงบ้านก็ยังกลับมาได้
แล้วพระธิดาก็ถูกส่งไปในขบวนอมาตย์เมื่อถึงภพนาค พระยานาคทัทรสทรงต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ นางนาคแปลงกายเป็นบริวารมนุษย์ ล้อมพระธิดาไว้ เพียงเอนกายลงก็หลับไปด้วยสัมผัสอันเป็นทิพย์ ครั้นตื่นขึ้น พระนางก็พบว่าตนอยู่ในนครอันงดงามราวสวรรค์ ปราสาททอง แก้วมณี สวน และสระน้ำ ล้วนวิจิตรเกินลูกมนุษย์ พระนางจึงทราบว่านี่คือภพของพระสามี และด้วยฤทธิ์ของพระยานาค ไม่มีใครกล้าแสดงร่างงูต่อพระนางเลย พระนางสมุทชาจึงอยู่ในภพนาคอย่างสงบสุขและเปี่ยมด้วยความรัก